เล่าประวัติสนาม Chang Arena สนามนี้มีชื่อเดิมว่า ไอโมบาย Stadium เป็นสนามกีฬาที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สนามแห่งนี้มีความจุถึง สองหมื่นสี่พัน ที่นั่ง และในปี พ.ศ. สองห้าห้าเจ็ด ได้ต่อเติมเป็น สามหมื่นสองพันหกร้อย ที่นั่ง โครงสร้างประกอบไปด้วยเหล็กและไฟเบอร์ ซึ่งสร้างด้วยงบประมาณกว่า ห้าร้อย ล้านบาท โดยเป็นเงินสนับสนุนภายใต้การทำสัญญากำหนดชื่อ ไอโมบาย และบางส่วนของนายเนวินชิดชอบ จัดเป็นสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานแห่งแรก และแห่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีลู่วิ่งคั่นสนาม และผ่านมาตรฐานระดับโลกจากสมาพันธ์ฟุตบอลระหว่างประเทศผ่านมาตรฐานสนามกีฬาระดับ เอ จากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย และสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน และยังได้บันทึกลงกินเนสบุ๊กว่าเป็นสนามกีฬาในระดับฟีฟ่าแห่งเดียวในโลกที่ใช้เวลาก่อสร้างน้อยที่สุดคือ สองร้อยห้าสิบหก วัน สนามแห่งนี้มีทั้งหมด สี่ ชั้น โดยชั้นที่ หนึ่ง เป็นสำนักงานห้องแถลงข่าว ห้องสื่อมวลชน ร้านขายสินค้าที่ระลึก ห้องนักกีฬาทีมเหย้าเยือน ห้องพักผู้ตัดสิน ห้องปฐมพยาบาล และห้องประชุม ชั้นที่สอง จะเป็นห้องจัดเลี้ยงใหญ่จำนวน สี่ร้อย ที่นั่ง ชั้นที่สาม จะเป็นห้อง วี ไอ พี หก ห้อง และห้องจัดเลี้ยง หนึ่ง ห้อง และชั้นที่สี่ จะมีห้อง วี ไอ พี จำนวน สิบห้า ห้อง สนามแห่งนี้ยังมีการติดตั้งไฟส่องสว่างตามมาตรฐานของฟิลิป โดยมีค่าความสว่างของไฟอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลักซ์ และในส่วนอัฒจันทร์ฝั่งกองเชียร์นั้นมีเก้าอี้นั่งที่เชียร์เป็นสีน้ำเงินเกือบทั้งหมด และส่วนเก้าอี้ที่เหลือที่เป็นสีขาวก็จะมีคำว่า Thunder Castle และบุรีรัมย์ โดยสนามแห่งนี้นะครับมีหัวหน้ากองเชียร์เนี่ยก็คือคุณกรุณาชิดชอบ เป็นแกนนำหลักในการเชียร์นั่นเอง Chang Arena เคยใช้เป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตและกิจกรรมรื่นเริงครั้งใหญ่ในเทศกาลสงกรานต์ในปี พ.ศ. สองห้าห้าห้า โดยการจัดการของนายเนวินชิดชอบประธานสโมสร โดยมีศิลปินนักร้องมากมายอาทิเช่นโซระอาโออิ เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาของผู้ชายในงานกันเลย เอ็น เอส ยุนจี ปีเตอร์คอป นูโว ไมโคร ปกรณ์ลำ บอดี้สแลม คาราบาว รามานูน บิ๊กแอส โลโซ เป็นต้น และในปลายปี พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ เมื่อกลุ่มสามารถคอร์ปอเรชั่นได้ยุติตราสินค้าไอโมบายชื่อสนามจึงได้เปลี่ยนตามผู้สนับสนุนหลักของสโมสรอีกบริษัทหนึ่ง คือช้าง โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่งสนามแข่งรถที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็ใช้ชื่อตามตราสินค้านี้เช่นกัน และล่าสุดนะครับผมสนามบุรีรัมย์ได้ปรับปรุงใหม่ โดยได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด และติดถึง สาม สถานที่รวมทั้งหมด สาม พันสามสิบสอง ตารางเมตร แบ่งเป็นสนาม Chang Arena หนึ่งพันแปดสิบ ตารางเมตร โครงการบุรีรัมย์คาสเซิล เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเมตร และโรงแรมอมารีบุรีรัมย์ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเมตร โดยแผงโซลาร์เซลล์ สามพันสามสิบสอง ตารางเมตรนี้ สามารถผลิตไฟฟ้าเฉลี่ยได้ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยต่อวัน หรือ เก้าแสนสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยต่อปี การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จะทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถประหยัดงบประมาณได้มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการเสียค่าใช้จ่ายในการใช้ไฟฟ้าแบบปกตินั่นเอง โดยปีแรกของการติดตั้งนั้น ปราสาทสายฟ้าจะสามารถประหยัดงบประมาณที่ต้องใช้ในการจ่ายค่าไฟได้ถึง สองล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท โดยแบ่งเป็นดังนี้ครับผม สนาม Chang Arena เนี่ยประหยัดไปถึง เก้าแสน บาท โครงการบุรีรัมย์คาสเซิลประหยัดไปถึง แปดแสน กว่าบาท และโรงแรมอามารีบุรีรัมย์ประหยัดไปถึง แปดแสน กว่าบาท ทำให้ สิบห้า ปีของสัญญาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะประหยัดเงินได้มากถึง สามสิบเจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง สนามแห่งนี้นอกจากจะใช้เป็นรังเหย้าของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้ว ก็ยังเคยใช้เป็นทีมเหย้าของทีมชาติไทยอีกด้วย เช่นนัดที่ไทยชนะเมียนมาอุ่นเครื่อง หนึ่งประตูต่อศูนย์ ชนะปาเลสไตน์บอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือก หนึ่งประตูต่อศูนย์ คิงคัพปีล่าสุด และก็อีกหลายๆนัดนะครับผมที่ทีมชาติไทยเนี่ยใช้สนามแห่งนี้ในการจัดการแข่งขันเป็นรังเหย้านั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปประวัติ Chang Arena ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ